ก่อนนะครับผม สาธุสาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ต่อไปนี้ใครดูขอให้มีโชค ใครไม่ดูก็ขอไม่มีโชคนะครับอ้าวเราจะไปกันนะครับผม เรางูนะจะออกมาแล้วครับผม งูตัวนี้นะครับผมผมได้มาจากสุพรรณบุรี ใจขานะครับผม มันออกมาแล้วครับมันจะนอนขดนะครับตอนนี้ ขดลงไป ลูกขดลงไปขดลงไปอีก ขดลงเป็นตัวเลข ใครตาดีขอให้มีโชคใครตาไม่ดีใครทนไม่ไหว ขอให้ออกไปนะครับ ออกไปนะครับ ชูขึ้นมาหนูชูขึ้นมาชูขึ้นมาไปออกมา สามตัวตรงให้พ่อพ่อแม่แม่ดูแล้วกัน ได้สองมาแล้วครับ
มึงได้รางวัลออสการ์แล้ว ไอ้ตาจับ
หดลูก ลงไปมอบลงไปนอบน้อม นอบน้อมพ่อพ่อแม่แม่กราบลูกกราบกราบกราบโอ้โห ให้ให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้ลาภพ่อพ่อแม่แม่ช่วยมาดู ลูกไอ้ตัวไหน เอาดีๆหมุนรอบรอบ หมุนรอบรอบ ให้มาเท่าไหร่ ให้มาสี่ ให้มาสี่ ตัวต่อไปลูก ตัวต่อไปเป็นตัวไหน ลูกอยากได้อะไรบอกพ่อแล้ว ลูกลำดีๆลูกลูกลำดีๆ พ่อพ่อแม่แม่รอดูอยู่ ให้มีโชคขอให้รอดูอยู่นะครับผม นี่นะครับกำลังจะแผ่แม่แม่นะครับผม
อันนี้งูเหี้ย
ลูกเคยได้สี่มาแล้วตัวต่อไป บอกพ่อพ่อแม่แม่เขาดู หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนะลูก ขออีกหนึ่งตัว รอบนี้ขอได้แค่สองตัวก็พอแล้ว ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ถูก ได้หกมาแล้วครับได้หกมาแล้วครับสี่หกงวดนี้ ไม่น่าพลาดนะครับผมไม่น่าพลาดนะครับ ถ้าใครมีโชคกับลูกงูตัวนี้นะครับงูตัว
ยัง
ไม่ว่าจะเป็นไก่ดิบ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดิบนะครับ เอามาให้น้องกินได้เลยนะครับผม เราไม่รับเงินสดนะครับ เรารับแต่เงินโอนอย่างเดียวนะครับผม
อานาเมายัง
เอ้ยงูกินน้ำแล้ว
งูกินน้ำ
งูกินน้ำแล้ว
จบการแสดงครับผม